วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานประมงจังหวัดลำพูน จัดกิจกรรม งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์สบกเครือข่ายด้านการประมง นายบุญฤทธิ์ชัยยอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ในงานมีกิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการประมง การแปรรูปสัตว์น้ำ และประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้กฎหมายประมง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเกษตรอำเภอเวียงหนองล่อง เทศบาลตำบลหนองยวง กำนันผู้ใหญ่บ้าน และเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมรับบริการจำนวน เก้าสิบ ราย โดยมีนางสาวรัตนาใจเย็น ประมงจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดงาน
พฤษภานะคะถึง สิบห้า สิงหานะคะจะมีป้ายไวนิลนะคะประชาสัมพันธ์อยู่
พ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตำบลหนองยวง
พระลำนี้ไม่เอานะเจ้า เพราะหลาย ๆ ท่านถ้าเป็นอยู่ในโครงการเจ้า
จากอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายนะคะ ย้ายมาเดือนมีนาคม
นะครับ พอทำไปปีสองปีเนี่ยมัน มัน
ให้การสนับสนุนนะคะ นอกจากนั้นแล้วอ่ะเรายัง เป็นตลาดที่ เนื้อจะน้อยกว่า แต่ถ้าจะให้ดีคือประมาณสี่ถึงห้ากิโลได้อยู่เนาะนะคะ แล้วหนึ่ง ถ้าเราจะทำแห้งเราต้องไปตากครึ่งแดดนะคะครึ่งวันเสร็จแล้วเราก็แพ็คใส่ถุง